ทำไมหัวมันเป็นงั้น
หัวแม่หัวมันแตกใช่ไหม
โดนในนี้
เป็นรูปพระอาทิตย์เลย
โดนตะแกรง ครั้งนี้ยังไม่เยอะ ครั้งนี้ยังไม่ได้
นี่ถ้าไม่มีแก๊สที่จบ
จะทำอะไรผัดเผ็ด หรืออะไร
มาเป็นหัววัว
เนื้อเยอะนะนี่มันจะน้อยนะ
เอาคนเอาหัว โอเคครับ
ก็มานั่งอยู่ตรงนี้
แต่ไม่เอาเผาเข้าใน
กูจุกไปให้ไง
กระทะมันจะคว่ำ
อ้าว มีกระมังข้อไหม
จริงอ่ะ อ่ะพี่มอน หัวที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นงี้จริงๆอ่ะ
โอ้โหแน่นอนมากนี่ หัววัวสุดยอด น้ำเป็นเดือดเลยครับ สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอันเล็กอะจุกหัวแล้วกวักหัวเปล่า
หัวอร่อย
บ้า ทิ้งหัวตัดตัว
แต่แม่เฮาว่ามีแม่เฮาไปยังบ่ได้มีเฮาบอกถึงแม่นบ่พี่อ้อยเฮาหาเอาเองบ่
หัวใหม่ไง
ร้อนร้อนกิน
สุดยอดมาก
คือมันลงไปให้ตา ขอปิด
เอ๊ะทำไมอ่ะน้ำอร่อย